คันเจ้าไล่ร้อยวิวสิให้เข้าช่องนำ คันบ่ฮอดร้อยวิวสิบ่ให้เข้านำจักเทื่อพี่น้องได้ ล้างน้ำหนองเลย
เอาบ่เฮ็ดแน่ เฮ็ดดินจือแน่
สบายดี สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน มื้อนี้เราออกมา มาลกหญ้านามื้อนี้ หญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่เคยพบบ่เคยพ้อ พี่ ซำว่าปลูกหญ้า ซำบ่ว่าปลูกข้าว นี่ก็เป็นพื้นที่นาของเรา ข้าวก็งามอยู่แต่ว่าหญ้าก็หลาย เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งหญ้า กับผักสะแงงนี่ ผักสะแงงก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย พออยากไล่มาเก็บเอาเด้อมาใส่แกงหน่อไม้ อืมหอม เบิ่งนี่ ผักสะแงงนี่ นี่ มื้อนี้อยู่ทงอยู่ท่า เบิ่งหญ้าก็ได้ หญ้าคะน้าก็หลาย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  พี่ หลังจากลกหญ้ายา เราสิไปหาหน่อไม้กันเลย ไปกับ ไปกับแม่อาตี้สองคนมื้อนี้ ใส่
พี่น้อง
ใส่
หญ้าหลายหลายแท้ ผู้ ยังสดนะผู้ อันตราย ปลูกหญ้า ซ้ำปลูกหญ้าซ้ำบ่แม่นปลูกข้าว
พอละหันได้ละหันปะปะ
คุณได้คุณยังสดนะผู้ สดยังได้แล้วสด
แถวนี้บ่ได้เฮาให้นั้น ให้นี่ถือว่าหน่อยสุดละ
โตโตมันถ่วมเขาเด้โตมันขึ้นเพียงเขา
นี่ เบิ่งน้องหญ้านี่หลายแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งในหญ้านี่ โอ้ยฮ้อนแท้บาด แลดแล้ว ปะปะเข้าห่มเข้าห่ม ไปหาหน่อไม้อยู่ห้วยผมจังห่ม เข้าให้นี่ก็ ใส่ปุ๋ยอ้อย สวยงามแบบเป็นใบหลายๆ คักหลาย ทางเหยียบลงกับใครอยู่เป็นอยู่ได้ดิ บอลเหยียบแล้ว พอลุงโน่แล้วก็ตัดเอาแล้วนี่
ที่เขาบริการกันมาแล้ว
ตอนนี้เฮามาฮอดห้วยแล้วไปไปลงลง
แต่นั่นนี่ มันมันอยู่นี่บ่จ้า
แม่มันซื่อๆ เต้นซื่อสิไปย่านมันเฮ็ดหยัง
น่ะ
ตอดค่อยๆหนึ่ง
เอาน้ำหวยคือหลายค่ะ
หากระซ้ำนี่แหล้วคนนำหวย
เอาตอนเขาบูดเทไปละ
นี่นี่พี่น้องเอาสิมาหาหน่อไม้มัน
ตอนเขาบูดเทเลย นี่คือบ่หน้าน้ำมันแล้ว
หาหน่อไม้บง
อ๋อมีแต่นอเหี่ยวนี่
อาสิเอาแต่หน่อขาวมันมานี่
เหี่ยวแล้ว เหี่ยวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ขุดหา
หาหนอพ่นปลายมันนะ แต่นอเหี่ยว งานเป็นไม่ตอกค่ะ มาบนก้อนนี่ ก้อนนี้หรอ
คนเอาบ่ได้
ค้นหา คนพูดบ่ล่ะ ไหนล่ะ
ซับเบิ่งโน้มันกำลังสิพ่นมาจ้ะ
บ่มี
บ่มี
บอกนี่
ต้อนคนอยู่นี่
ตอนกระเพละ
ไปเราไปพุ่นจ้ะ
ไปเลาะลงหลุมนี่ นั่นมันเป็นคา คาเขาเจ้าลงอาบน้ำเขา ลงมายามก่อนมันเลยบ่มี เขาจะเอา
สั่งกับไปภาคนั่น
นี่มองซึกสะดุ้งนี่ ที่กระถางบ่คือ คือน้ำเสาะ
น้ำซอก
แฟนใช่แท้
โอ้ เรื่องแน่นี่นอนี่พ่นขึ้นมา
โอ้มันน้ำไหล มาใส่
นี่
โอ้ยหน่อยยาวแล้ว
เบิ่งเบิ่งหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ยาวดีกว่า
เจอหน่อไม้ยาว มันเอามาเผาเป็นอยู่อันนี้เราพอดีเอามาต้ม มาปิ๊ก โอ้นี่ไม่ตกนี่ นี่
เรื่องสั้น
เจ้าเราบ่เอาผ้ามา
เลยบ่
เล่น
หน่อไม้เฮาคืออึดแท้ซะ
เนี่ยใครได้นอนนึง นอนน้อย
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง อ๋อ
นอนน้อย ไป
ไปทางไหน
เลาะผูกไปผูก เลาะลงลง
ฮ่าฮ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาเลย
อันนั่นนั่น
โถมาบ่ขาวกันได้
หน่อไม้บง
ต้มแซ่บแซ่บ
บ่เอาได้
อ๋อ
เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดหยังอันนี้
พระเจ้าประกาศซื้อโลหนึ่งสี่แสน
เฮ็ดโดสี่แสน เอ้า แม่นได้บ่โลนึง
บ่ได้
นี่นี่ตัวนี้กะ
บ่แม่นตัวนั้นเด้บ่แม่นเด้
มันคือลำจ้ะ แม่นเฮ็ดซีนบ่นี่บ่แม่นเนาะ
มันบ่คือกันเลย ดอกสีแดงๆนี่เขาจะเอา
บ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังพี่น้อง ทิ่มบ่กิน กินบ่ได้ ไม่ใช่ว่าเราเบิ่งหอยพี่น้อง โอ้ ไร่ละหน่วยหนึ่งนี่ โอ้มีอยู่ สองหน่วย บ่เอาล่ะเนาะหอยเนาะ เอาบ่หอยนี่
เอาพยามันหน่อย
ปล่อยไปซะ
โอ้หน่อไม้ก้อนนี้ก็ติดมานี่ เป็นนอสีลายๆ
หน่อไม้บงคลาย หน่อไม้บงขาวหาเอาไหม ก็สิถ่ายให้เจ้าคลิปนี้ยังวะ คลิปนี้หาคัน คันเจ้าไล่ร้อยวิวสิให้เข้าซ่องนำ คันบ่ฮอดร้อยวิวสิบ่ให้เข้านำจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝากเข้ามาเบิ่งแม่อาตี้แหน่เด้อ เพิ่นหาหน่อไม้
กดไลค์หลายๆให้เด้อ สิบ่ไลค์เข้าช่องนั่นละ
นี่ไล่หน่อไม้ได้มื้อนี้หมานอยู่ได้ นี่
เอานี่ เอาบ่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเต้
เป็นต้มอยู่นี่กะ บ่หวานกะยามัน กินกับเจียวกะปิ
ต้มเฮ็ดแจ่วกะปิ
โอ้น้ำมันแล้วก็ มันสูงไปละ มาประทานตอนมันอันขาว
เราต้องไปหาอยู่ดินทราย
ไปมาไปลงหวยมาปะ
อือ
ไปหาพูดดิน
นี่นี่ขอยเห็นหนอนี่ เป็นตาสิแซ่บแท้
หนอหน่อยแท้
นี่
หนอหน่อยยังต้มจืดลอง
ไปไปไปกันต่อ ใช่ มาเบิ่งมาเบิ่ง ติวหน่อขาวว่าซะ
อืม มันบอกคนพุดเนี่ยนะ เลยเนาะ
ซับเอาเลย
น้อยๆเอาแต่น้อย
ห่าน ห่าน ชับเลิกโพดมา
บ่เลิกมันคาไม้
หักเอาหักเอา ขาดอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
บ่ได้ซ้ำคาไม้ ไม่หนีบไว้ ไม่หนีบไว้อยู่ โกนี่มันซับง่ายมัน เอาไปมันก็แข็งโอ้ไม่ตกหลายเด้อ คันมาตัดได้นี่ได้อยู่ ซึ่งเอาเพิ่นก็มาตัดโตเนาะ เดาะลงพุ่นเนาะ ไปขี่ดินคาน ทางหน้าแท้เนาะ
นี่พ่นปลายนี่
ใส่ เออ อืมเป็นแต่อยากเอามาเฮ็ดถงเนาะ
โอ้ คักแท้นอน หันเห็นนะบ่ เลิกๆซะ
แบบนี้เนาะ
เอาเลย หัน เอา
อืม
หัน
นกขาว
นี่ได้หลายหนอแล้วดิ อะไรนกมันกินยัง
นกกินหมากไม้
เออ
โอ้นกกินหมากอัน หมากยังอันนี้
ผู้ มันพ่อนกกินหมากไม้พี่น้อง ผู้ นกหลายหลายมันกินหมากอันนี้
มันบินออกเลย นั่นมันมาจับพวกนี้ มากินที่เขาท่าหวยทำให้เขากิน
มาแต่เช้าๆมาเจาะมัน ก็ได้ยิงละป่านนี้
มาเอาน้องไม้
นี่
อ่อนๆเลย
นี่
เลยมา
นี่ตัวละ ขุดเอาไหม
นี่บอกเป็น
โอ้มื้อนี้มาพ้อเห็ดบาดนี้ เห็ดปวกบ่บ่แม่นติ
นี่เนี่ย กินได้บ่ กินเป็นบ่
โอ้ยบ่เป็นตากินได้เด้อนี่เด้อ
เนาะ มันบ่มีแนวอันบ่มีแมงไม้กิน
เห็ดผีเบื่อพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ซ้ำ
เอาน้องไม้
เอาแน่หน่อไม้นี่ก็
เอา คันบ่ต้มก็เอามาเฮ็ดผงไว้ เอาไว้กินยามแลง
บ่ได้บ่ได้บ่เอาหลายได้ เอาเมื่อแต่ต้มมาแล้ว
นี่ตัดต้มแล้วพอ
บ่เฮ็ดถงเฮ็ดถึงแหละ เมื่อต้มกินกับแจ่วกะปิหอม
กบตัวหน่อยบ่
ๆหวานๆนะพ่อนะ
นี่นี่นอนหวานหวานเห็นหรอบ่ เห็นบอกคนตัดเนี่ยได้ไม่ตก
พอบ่พอบ่ ฮั่นเจอละ โอ้ยมันแดดนะนี่ เห็นบ่คักแล้ว หน่อนางดินเขาเอิ้น
บ้านเขาเอิ้นหน่อขาว หน่อไม้ขาว
หน่อไม้นางดินพี่น้อง หักได้เสียมหัก แข็งแท้
ทับเด็กคนเนาะ
ซับเด้อโคตรเอ้ย
นี่ เอา
ฮ่าหน่อไม้ขาว อืม
หืม
ฮ่าน
เบิดแล้วบ่
แซ่บโลด
นะ
ฮะ
เอาบ่นี่กะ
เอาไหม เทื่อนี้ดิ คือมันมีหน่อพ่นมา เบิดแล้ว พี่อยู่พี่ก็มี นี่หน่อไม้ขาวเด้ฮะ ช่องหน่อ
งามเนาะ
อืม อืม
มันตก
อืม
ตัวนี้เอาไป ไป
พ่อบัด
อืม
โอ้ทอดหน่อไม้หลายแท้บาด
พี่น้อง จะสะอ่อนแท้ อืม อ่อนๆแท้อะ ซับหน่อยโพด บ่ได้พูดไปอีก น้องนี่ยันมาอ่อนปานใด ตาสะอ่อนเด้
เอาแม่
เอาบ่เอามาเผาบ่
บ่ละบ่ละ
เอาไว้ให้เป็น
ป้าไว้ให้เป็นลำแท้พวก
ไว้ให้เป็นไม้ตอกเนาะ
หน่อสำนี้บ่เอาเด้
เอาไปนอนป่าเลย
เฮาสิหาเอาแต่หน่อมันนางดินมันจังหวาน
เห็ดอันนี้คือบ่เป็นเห็ดปวกไม่ปวกล้างหลาย
พี่น้องเอ้ย คือหกแท้บาด โอ้หนักละบาด
มา
พี่ มีแต่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
นี่
หน่อไม้ยาว
ตัวใหม่
ตัวไม้
ดำๆเกรียงๆ
ตัวไม้ลำ
เนี่ย
เอาบ่
อืมจิบ่พอตุก
โอ้ หน่อนี่ก็ขาว
นอซ้ำนี่แล้วมันยังจืดไว้
นี่ แบบนี้มันจังแซ่บ ยุงก็หลายแท้ โอ้แบบนี้ก็ไข่อยู่ นี่เต็มกระตาละ ฮะโธ่ พอละมา
พอละ
หนักแล้วนะนี่ เบิ่งพี่น้องนี่ เต็มกระตา ไป
พอพอละ
ขึ้นมานี่ พอ ฮะ เลยมาขุดหยังนี่
ก็จะพูดจะเดือนนะ สีเบ็ด
โอ้ขุดขี้กระเลือน ขุดไส้เลื่อนใส่เบ็ด แถวนี้ก็เป็นโฮมเย็นดี นี่ก็ทุ่งนา
พอละ
พ่อแลจ้า
พอแล้วก็มือ
โอ้ไม้แดงนี่นี่ ตัดไปละหัวอะไรเสย โอ้เห็ดตอน
โตมาเนี่ย
โอ้ปลาหลายแท้พี่น้องเอ้ย
โตในอันนี้ มาเอาสวิงมาตีกันนะ
ปลาบ่อนเยอะเยอะอยู่ผู้ เฮ็ดแบบเก่าหั่นแหละ มื้อนี้มาพ้อ พ่อเฒ่าลำเฮ็ดโต
เฮ็ดดี
เฮ็ดดี
ยามพักสุดแบบนี้ ปลาตุ่ม
แบบเก่ามัน ปีกายเราก็เฮ็ดไปซี่หั่นเนาะ
แบบนี้บ่พี่ไก่ เออเนาะแบบเดียวกัน
อื้อแบบนี้กูปี
เออ
แบบนี้ปีปีนั่นก็แบบนี้
แบบ
ดีบ้านเฮาคือบ่เป็นแบบนี้ฮะ
แบบนี้เหรอดิ อยู่เทิงกันแล้วแล้วเหรอ
บ่เราเฮ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย
มาเอามาล้างมาล้าง
แนวใส่ปลาแล้วไปหาหน่อไม้แล้วเดี๋ยวนี้
เอาแต่มาต้ม
หาล่าง
<laughs> เมื่อยแล้วเนาะ
โอ้หน่อไม้เฮาได้หลายเติบได้ ล้างน้ำหนองเลย
เอาบ่เฮ็ดแน่ เฮ็ดดินจือแน่ หาบ่เฮ็ดดินจือ แน่ เอาผักสะแงงลืมเก็บ เก็บผักสะแงงก่อนมาไว้ กินสมค่ะหน่อย
สิอึดหยังผักสะแงง ล้างไม่ไหลไปได้นี่ ไหลไปถึก
มาแต่เช้า
ไหลไปถึกดีเด้
มาโลกหญ้า โลกหญ้า
แน่นอนนี่
ได้หน่อยนึงอ้าหนอนนี่บ่เป็นค่ะ บ่เป็นซ้ำน่ะ
นี่นี่
โอ้ไปแล้วพุ่นพุ่นพุ่น
นางฟ้ายาพิษ
อืม
<laughs>
ว้าดีใจว่างามงามเลย
ฮะไหลไปล่ะ เอ้า พอ